เห็นหนังหน้า วันนี้พูดเรื่องเห็นหนังหน้า เราเกิดมาหลายภพหลายชาติ ทุกคนก็มีหนังหน้า แต่ละภพแต่ละชาติด้วยกันทั้งนั้น แต่หลายๆคน ถ้าเกิดไม่ใช้กระจก ส่อง หรือว่าไม่มีสิ่งที่จะส่องให้เห็นตัว ตนได้ เราก็จะไม่เห็นหนังหน้า ไม่ว่าเกิดในภพชาติใดๆก็ไม่เห็นหนังหน้า และเราก็ สร้างภพสร้างชาติ เกิดตายเกิดตายเกิด ทุกครั้งทุกคราวก็ไม่เห็นหนังหน้า ถ้าไม่ได้มาพิจารณารูปนาม มาพิจารณาที่กายที่ใจ เมื่อพิจารณาที่กายที่ใจ เมื่อได้อาจารย์ดีมาชี้ มาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นของว่างเปล่า ตั้งแต่ปลายผมถึงปลายเล็บเท้าเนี่ย มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ตัวตนของเรา พิจารณาบ่อยๆ เมื่อเราละจากตัวตน เอาจิตลงฟัง เราก็จะพิจารณาให้เห็นว่า เออว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นว่าเป็นตัวตนนี้ ความจริงนะ มันไม่มีตัวตนจริงๆ นั่นแหละ เมื่อเราได้เห็นแล้วก็เราก็จะเห็นหนังหน้าของเราได้อย่างชัดเจน เมื่อเห็นแล้วก็ถึงน้ำตาไหลน้ำตาซึมทีเดียว หนังหน้าที่เห็นนี้ จะทำให้เราสลดใจ ถ้าเกิดใครได้เห็น คำว่าเห็นที่นี้ก็คือธรรมชาติที่เรียกว่าจิตตัวเองนี่แหละมันเห็นตัวเอง